โอ้เดี๋ยวนะขอเดินลงไปดูหน่อย ก็คือทำแค่นี้ อยากทำบ้างอะทำไงอะ อ้าว เดี๋ยว ปิดทำไมอะขึ้นไม่ได้ ปิดทำไม ขึ้นไม่ได้ ขึ้นยังไงอะ ฮัลโหล ขึ้นยังไงเนี่ย ช่วยด้วยโดนขัง โดนขัง ขึ้นไม่ได้อะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เอาขึ้นยังไงอะ อ่ากระโดดไม่ถึงอะ โอเคโอเค ประเด็นคือ เอ๊ะ ขังทำไม ขังเขาทำไมเมื่อกี้ เย่ หันมาเจอ อะไรนะ อ่ะไวจัง ยังไม่กินเขา70อยู่ ที่รักออกมาตรงนี้หน่อยมายืนตรงนี้หน่อย เห็น มองไปตรงนั้นนะเห็นต้นไม้ที่เขาตัดไว้ปะ <laughs> มีอะไรจะบอกไหม โอเค มองหน้าอยู่ อ่า เขาต้องบอกเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงที่รักเขาจะบอกว่าที่รักบอกว่าอย่าให้เราเล่นเกมนี้เด็ดขาดไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ไปไปไป <laughs> ขอโทษ อ้าวเดินชนทำไมเนี่ยเอ้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โหของหายหมดเลยอ่ะ อะทำอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือวิธีรีเลือดเหรอ